เป็นอีกหนึ่งนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับนางเอกหน้าหวานเบลล่า ราณีแคมเปน และเป็นที่ทราบกันดีว่าสาวเบลล่านั้นเธอชื่นชอบในเรื่องของการทำบุญเป็นอย่างมาก ทั้งช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือสังคม รวมไปถึงช่วยเหลือสัตว์ร่วมโลกที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างล่าสุด น้ำผึ้ง ณัฐริกา ได้โพสต์ภาพแคปหน้าจอการโอนเงินเข้าบัญชี พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ขอบคุณน้องเบลล่า และเพื่อนๆที่ช่วยซื้ออาหารต่อชีวิตให้น้องหมานะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเบลล่าได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ยินดีมากๆค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาอนุโมทนาบุญกันมากมาย แอดขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ